ในการสั่งซื้อครั้งแรกทุกออเดอร์ ในวงเล็บเฉพาะคนที่เปิดรับสิทธิ์ G99 เท่านั้นอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวพี่ไต่เขียนให้ดูก่อนว่า G99 คืออะไรอ่ะมาดูกันรายได้จากช่องทาง G99 เนี่ยคือคุณจะต้องเป็นตำแหน่งอะไรครับตำแหน่ง BO ซะก่อน โอเคนะเรามีทีมงานของเรานะ ชื่อกอไก่นะแล้วกอไก่มันก็มีทีมงานของมันอีก ชื่อก1ก2ก3แล้วกันโอเคไหมครับ ทีนี้นะเหมือนกันเลยนะ ทุกคนซื้อไฟเบอร์นะพี่ต่ายขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นไฟเบอร์แล้วกันนะกอไก่เนี่ย มันมีทีมงาน3คนที่ซื้อไฟเบอร์หมดเลยกอไก่เนี่ยจะได้ กำไรชิ้นละ600 บาท600เนี่ยจะเด้งเข้ามาหากอถูกต้องไหมครับเพราะว่ากอเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรครับเป็นตำแหน่ง CEO นะรายได้ของตำแหน่ง CEO ที่ลูกค้าสั่งซื้อครั้งแรกนะกอไก่เนี่ยจะเด้งเข้ามาเนี่ย600 600 600โอเคไหมครับ600 600 600นะครับ ทีนี้นะครับ เราเนี่ยไอคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยคือเราเนี่ยเป็นตำแหน่ง BO นะ เราก็จะได้ส่วนต่าง นะปกติ BO จะได้800ใช่ไหมครับ ปกติ BO จะได้800ซึ่งส่วนต่างตรงเนี้ย200เนี่ยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาหาเรา200จากคนเนี้ยจะเด้งขึ้นมาหาเราเนี่ย200จากคนเนี้ย200จากคนเนี้ย จะเด้งขึ้นมาหา BO คนนี้จากข้างล่าง โอเคไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า G99 ไอ้200เนี่ยนะไอ้200เนี่ยไอ้200 บาทเนี่ยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาหาเรา ทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะอธิบายแบบนี้นะ CEO สมมติว่า CEO ตรงเนี้ยก็จะมี600ของเขาใช่ไหมครับ เนี่ยเขาจะได้600สมมติว่า มีลูกค้า2คนใช่ไหม600คูณ2ถูกไหมครับ600คูณ2เนี่ยเขามีคนที่1คนที่2ไง ก็ได้600คูณ2แต่ว่า200คูณ2จะเด้งขึ้นมาหา BO ตามทันไหม เนี่ยลูกค้าคนที่1เนี่ยคนที่2เนี่ย6คูณ2แต่ว่าไอ้200ที่เหลือเป็นเศษ200เนี่ยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาหาเราหมดเลยเอาง่ายๆว่าทุกคนที่เป็นตำแหน่ง CEO เนี่ยนะครับไม่ว่าเขาจะมีลูกค้าใหม่กี่คนก็ตามนะครับ600แต่เด้งไปเป็นของเขาส่วน200จะเด้งขึ้นมาเป็นของเราหมดเลย เว้นแต่นะครับเว้นแต่สมมติ ว่าคนนี้นะ อัปเกรดว่าหุย พี่เป็น ผมเห็นพี่เป็น BO อ่ะพี่ได้เยอะจังผมอยากเป็น BO บ้าง คนเนี้ยอัปเกรดตัวเองเป็น BO สถาปนาเป็น BO ก็คือสั่งซื้อสินค้า3ชิ้นเข้าไปนะคนนี้ก็จะกลายเป็น BO นะ ทีนี้นะ รายได้ ลูกค้าใหม่ของ CEO 3 คนนี้นะครับมันจะไม่เด้งไปหาเราที่อยู่ข้างบนแล้ว โอเคไหมมันจะเด้งมาหา BO คนนี้แทน โอเคไหมเนี่ยมันจะเด้งมาหา BO คนนี้แทนเด้งมาหา BO คนนี้แทนละ ไม่เด้งขึ้นไปหาเราข้างบนละ เอาง่ายๆว่ามันจะเด้งไปหา BO คนที่อยู่ใกล้ที่สุด อันนี้คือที่เขาเรียกว่า cash โบบะก็คือ G99 นั่นแหละนะครับซึ่งเงื่อนไขมันมีต่อว่านะสำหรับคนที่จะรับ รายได้นะ G99 เนี่ยนะครับก็คือเฉพาะคนที่เปิดรับสิทธิ์เท่านั้นนะครับ คำว่าเปิดรับสิทธิ์เนี่ยนะครับเงื่อนไขของเขาคือว่าให้สั่งซื้อสินค้านะในราคา มูลค่าเนี่ย 1,200 ขึ้นไปก็คือซื้อสินค้าชิ้นละ602ชิ้นอ่ะ โอเคไหมครับมูลค่า 1,200 นะ ภายในวันที่25ถึง30หรือ31ของเดือน นะในการเปิดรับสิทธิ์ G99 เนี่ยนะครับ ก็คือทำโดยการซื้อสินค้า2ชิ้นนะภายในวันที่25ถึง30หรือ31ของเดือนนะสิทธิ์มันจะครอบคลุมไปถึง นะครอบคลุมไปถึงเดือนหน้านะถึงวันที่25เดือนหน้าเลย อันนี้คือการเปิดรับสิทธิ์นั่นเองโอเคไหมครับอันนี้คือเป็นรายได้ของตำแหน่ง BO นะรายได้ BO มี3ทางนะ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับนะรายได้ BO มี3ทางคือ1นะถ้าคุณเป็นตำแหน่ง BO ถ้าคุณมีลูกค้าสั่งซื้อครั้งแรกนะคุณได้ list point 800 บาทนะแล้วก็รายได้ทางที่2คือนะ ลูกค้าคนแรกของคุณเนี่ยเวลาถ้าเกิดเขาซื้อหรือเขามีทีมงานของเขาต่อลงไปลึก5ชั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะได้รายได้เป็นกำไรต่อชิ้นแบบนี้นะ60 บาท40 บาท20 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 บาทนะแล้วก็คุณสามารถรับสิทธิ์ G99 ด้วยนะสำหรับคนที่ เปิดรับสิทธิ์นะเปิดรับสิทธิ์ก็คือสั่งซื้อสินค้า2ชิ้น นะ2ชิ้น วันที่25ถึง30หรือ31ของเดือนสิทธิ์จะครอบคลุมไปถึงเดือนหน้าถึงวันที่25ของเดือนหน้าโอเคไหมครับนะ